โอเค วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของ CU-TEP Reading นะคะ เหมือนเดิมเลยเราจะเริ่มที่คำศัพท์ก่อน เพราะว่า Reading วันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Amazon Rainforest เนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ ป่า Amazon ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องป่า Amazon มาบ้างเนาะโอเค เดี๋ยวไปที่คำศัพท์กันก่อนนะคะ refer คืออ้างถึง อ้างถึง เช่นจะบอกว่า ป่า Amazon ได้ถูก refer ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นปอดของโลกอะไรเงี้ย เป็นการอ้างอิงถึง เป็นการนิยามถึงอะไรบางอย่างนะคะ tropical tropical แปลว่าเขตร้อนอาจจะใช้แบบประมาณว่าป่าอเมซอนเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดใน tropical area นะคะ tropical area นะคะ อาจจะประมาณว่าแบบว่า area เนี้ยแปลว่าในเขตร้อนอะไรแบบนี้ cover คือครอบคลุมหรือปกคลุม ก็อย่างเช่นป่าอเมซอน cover พื้นที่เป็นเท่านี้ตารางเมตรอะไรแบบเนี้ยสามารถใช้ได้หรือว่าบางครั้งนะคะคำว่า cover มันหมายถึงการครอบคลุมของสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ประกันของคุณอะ cover ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการรักษาอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ 4 discover คือค้นพบ เช่น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าป่าอเมซอน ได้ทำหน้าที่ควบคุม pattern ควบคุมรูปแบบของ นะคะ ขอใช้คำนี้เพิ่มไปด้วย ควบคุม pattern ของอากาศนะคะของโลกนะคะ คือรูปแบบของอากาศของโลกอะไรเงี้ย สามารถใช้ว่า regulate เป็นคำว่าควบคุมก็ได้นะคะ ป่าอเมซอนเนี่ย regulate pattern of weather of the world อะไรเงี้ย มันสามารถที่จะเป็นตัวที่ควบคุมอากาศ รูปแบบอากาศของโลกนะคะ ต่อมา crucial คือสำคัญนะคะสำคัญเช่นประมาณว่า ป่าฝนอเมซอนเนี่ยป่าอเมซอนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นป่าที่สำคัญที่สุดของโลกป่าแห่งหนึ่งเลยเป็น แล้วหรือไม่ก็จะใช้คำว่า มันเป็นเรื่อง crucial นะคะที่เราจะอนุรักษ์ป่าอเมซอนเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ absorb นะคะ ดูดซับหรือดูดซึมนะคะ ในบทความเขาบอกว่าป่าแอมะซอนเนี่ย absorb คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คาร์บอน ไดออกไซด์ ป่าแอมะซอนเนี่ย absorb คาร์บอนไดออกไซด์ของโลกเอาไว้เยอะมาก และสิ่งที่ทำให้ป่าแอมะซอนมี threat หรือว่าภัยคุกคาม ก็คือ deforestation deforestation เป็น threat ของป่าแอมะซอน เป็น threat ของป่าทั่วโลกเลยด้วยซ้ำนะคะ และมันเป็นสิ่งที่ vital นะคะ vital คือสำคัญมาก สำคัญมากที่เราจะต้องอนุรักษ์ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการ loss หรือการสูญเสีย พื้นที่ป่าไปอีกนะคะ โอเค โอ้โห ได้สี่คำรวดพร้อมกันเลย แล้วก็จะมีเรื่องของ emission นะคะ การปล่อยก๊าซ เช่นแบบว่า เนี่ยนะ โลกในเราในปัจจุบันมี emission of carbon dioxide เยอะ และ carbon monoxide เยอะมากเลย ผ่านการใช้รถ ผ่านการเผาป่า ผ่านการใช้เขาเรียกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลอะใช้น้ำมันอะไรเงี้ยเนาะ มีการ emission of เขาเรียกว่า emission of carbon dioxide of carbon monoxide เยอะมาก และมี effort จากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งที่เราจะอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ซึ่งป่าแอมะซอน ซึ่งป่าทั่วโลกอะไรเงี้ย เพื่อให้เรายังคงมี resource หรือทรัพยากรนะคะ ที่ยังสามารถใช้ได้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลย โอเค อันนี้ครูพิมพ์ได้เอาศัพท์ทุกอันมาเหมือนรวมโยงกันไว้เนาะ มีคำว่าอะไรบ้างนะจำได้ไหม refer tropical cover discover crucial regulate pattern absorb deforestation threat vital loss emission effort resource นะคะ มีเท่านี้นะคะ 10 15 คำนะคะ อยากให้จำเอาให้ได้แค่นี้ก็พอ ไม่จำเป็นต้องจำได้ทุกคำในบทความนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันคลิปหน้าที่บทความค่ะ